มาดูแปลงกะเพรา ตอนนี้ก็เริ่มจะงาม นี่ครับ แถมออกดอกมาเยอะ แตกยอดออกดอก มาทุกที่ทั้งแปลงครับ หลังจากที่เราบำรุง ใส่ปุ๋ยคอก หว่าน ให้ทั่วแปลงและรดน้ำ เขาก็จะ แตกกิ่งแต่ว่ากะเพราหน้าแล้งก็อยาก จะออกดอก เพราะว่าอายุเขาก็เริ่มจะหลายเดือนแล้ว ถ่ายตอน แดดร้อนๆครับ บรรยากาศในสวนก็ ยังพอมีน้ำ แต่ว่าเป็นน้ำเริ่มจะเค็ม แต่ก็ยังมาลดราดพืชได้บ้าง มะพร้าวเท่านั้นที่อยู่ได้ครับ มะพร้าวเป็นพืช ที่รากหากินได้ไกล อย่างพืชล้มลุกเช่นพริกกะเพรา ก็จะไม่งามถ้า หน้าฝนใบเขาจะใหญ่สังเกตไหมครับใบจะเล็ก เป็นกะเพราบ้านไม่ใช่ กะเพรารุ่นใหม่นะครับกะเพราเกษตรจะใบใหญ่ ที่มีขายตามท้องตลาดแต่ใบจะไม่หอม อันนี้ใบจะหอม แดดร้อนครับช่วงนี้แดดร้อนจัดมาก เดือนเมษา วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษาปีหกแปด แกไทย เพราะว่ามีร่มไม้คือต้นกฐิน ได้อาศัยบังความร้อน กะเพราก็เลย ยัง จะอยู่ได้ แต่ถึงแดดร้อนเขาก็ ไม่กลัวครับถ้าเรา รดน้ำนี่ครับรดน้ำก็ใช้สายยาง ใช้ไดโว่รด ง่ายๆนี่สังเกตครับถ้าว่าไม่มีร่มเลย เขาก็จะไม่ค่อยจะขึ้น อันนี้เป็นกะเพราที่ขึ้นมาด้วยการหว่านเมล็ด ไม่ได้ปลูก พรวนดินและหว่านเมล็ดเขาก็จะขึ้นบางที่ก็ไม่ขึ้น นี่ครับ ไม่ค่อยมีต้น แต่ต้นหนึ่งเขาก็ แตกกิ่งขยาย แม้แต่ในร่มก็ขึ้นนะครับนี่ พามาชมแปลงกะเพราสำหรับ หน้าร้อน